เอาใจสายกระบะเทอร์โบหน่อย นี่ง่ายๆคลายน็อตตัวนี้ออก คลายน็อตตัวนี้ออกมา หมุนมันเข้าไป เพิ่มเข้าไป ล็อกกลับไป เซตข้างบนนี้หัวเทอร์โบ นี่ฝาเทอร์โบ ตัวนี้นะ คลายน็อตตัวนี้ออกมาเนี่ยตัวนี้คลายน็อตตัวนี้ออกมา แล้วกดหัวมันลงไป แค่นั้นง่าย แล้วสมมติเวลามันเร่งค้าง สมมติมันเร่งค้างใช่ไหมเราก็ ถอยน็อตตัวเนี้ย ตัวตั้งเบาเนี่ย ถอยออกมา ถอยออกมา ถอยน็อตตัวตั้งเบาออกมา ขาคันเร่งมันก็จะ ถอยออกไปอีกองศามันก็จะเปลี่ยนไปมันก็จะเบาได้ โอเคฝากไว้ด้วย